รายได้อะไรบ้างที่ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดา สวัสดีค่ะ มาพบกับ Fah Money More นะคะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะมาตอบข้อสงสัยว่ารายได้ของเราเข้าข่ายที่ต้องยื่นภาษีไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าสรุปให้ค่ะ ถ้าเราเป็นผู้มีรายได้นะคะ เรามีหน้าที่ต้องยื่นภาษี แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเสียภาษีนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะคำนวณภาษีอะค่ะ เราต้องนำรายได้ไปหักค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ แล้วค่อยไปหักค่าลดหย่อนต่อนะคะ หลังจากนั้นถึงเป็นรายได้ที่นำมาคำนวณภาษีนั่นเองค่ะ ถ้าเราหักทุกอย่างแล้วนะคะ ปรากฏว่ารายได้สุทธิที่เหลืออยู่ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แบบนี้เราจะได้รับการยกเว้นภาษีค่ะแต่ถ้ารายได้ที่เราคำนวณมามันเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แบบนี้เราจะต้องเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้าตามขั้นบันไดนะคะ ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงสูงสุดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับรายได้ตามเกณฑ์สรรพากรนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น แปด ประเภทด้วยกันนะคะ แล้วแต่ละประเภทก็มีการหักค่าใช้จ่ายที่ไม่เท่ากันอีกนะคะ แล้วรายได้ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ประเภทไหน แล้วหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ รายได้ประเภทที่หนึ่งนะคะ เป็นประเภทเงินเดือนโบนัสต่างๆนะคะ ประเภทที่สองก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่น หรือว่าค่านายหน้าต่างๆนั่นเองค่ะ สองประเภทนี้รวมกันสามารถหักค่าใช้จ่ายได้แบบเหมาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ รายได้ประเภทที่สามนะคะ เป็นจำพวกค่าลิขสิทธิ์นั่นเอง อย่างเช่นผลตอบแทนจากงานเขียนคอลัมน์นะคะ หรือว่างานเพลงที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆนะคะ แบบนี้สามารถหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะและรายได้ประเภทที่สี่นะคะ จะเป็นรายได้จากพวกจำพวกดอกเบี้ย หรือว่าเงินปันผลจากการลงทุนนะคะ รายได้ประเภทนี้ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้เลยค่ะรายได้ประเภทที่ห้านะคะ ก็จะเป็นรายได้จากค่าเช่าต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าที่ดิน ค่าเช่ารถนะคะ ซึ่งเราสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หรือว่าจะหักแบบเหมาก็ได้นะ ได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทสินทรัพย์ที่ให้เช่านะ สำหรับรายได้ประเภทที่หกนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มวิชาชีพอิสระนั่นเอง ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือกลุ่มประกอบโรคศิลป์นะคะ อย่างเช่นทันตเภสัชนั่นเองนะคะ เราสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หรือว่าหักแบบเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะและกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มนักกฎหมาย นักบัญชี วิศวะนะคะ สถาปัตย์แบบนี้นะคะ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หรือว่าจะเลือกหักแบบเหมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รายได้ประเภทที่เจ็ดนะคะ เป็นรายได้จากการรับเหมาที่ต้องลงทุนเองนะ อย่างเช่นการรับเหมาก่อสร้างต่างๆนะคะ แบบนี้สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หรือว่าจะเลือกหักแบบเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับรายได้ประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่แปด ก็คือรายได้ทั้งหมดเลยที่นอกเหนือจากข้อ หนึ่งถึงเจ็ด จะมาอยู่ในรายได้ของกลุ่มที่แปดนะคะ ซึ่งมันจะมีหลากหลายมากๆเลย สามารถหาค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หรือว่าหักแบบเหมาได้ตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นร้านค้าต่างๆ หรือว่าแม่ค้าออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หรือว่าหักแบบเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การหักค่าใช้จ่ายตามจริงเราอาจจะมองว่ามันหักได้เยอะกว่าการเหมาตามกฎหมายนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราจะต้องเก็บบิลเอกสารทั้งหมดเพื่อแสดงที่มาของตัวเลขค่าใช้จ่ายนั้นๆด้วยนะคะ มันก็อาจจะเป็นการยุ่งยากหลายคนเขาก็ไปใช้วิธีการเหมาไปเลยละกันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเก็บบิลค่าใช้จ่ายต่างๆนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีรายได้หลายทางนะคะ อย่างเช่นเราเป็นพนักงานเงินเดือนด้วย แล้วก็มีการขายของออนไลน์เสริมเข้าไปด้วยแบบนี้ค่ะ ก็ให้เราคำนวณรายได้และค่าใช้จ่ายแต่ละประเภท แล้วก็ยื่นภาษีรวมกันเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วรายได้ของทุกคนเข้าประเภทไหนหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ก็คงรู้กันแล้วใช่ไหมคะ แล้วหากใครยังมีข้อซักถามหรือว่าอยากให้ฟ้าช่วยวางแผนภาษีให้ก็ทักมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ